ก่อนอื่นเลยนั้นกับผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ผ่านหน้าจอแสงสีฟ้าทุกแพลตฟอร์มอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ผมภูคนเดิมในช่องที่มีชื่อว่า pugreen channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Mage Arena ที่บ้านครับทุกคน คือทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นๆครับกับเกมที่แบบว่าเป็นจอมเวทและเราจะปล่อยเวทได้โดยการไล่ท่องคาถาในชีวิตจริงก็คือพูดของเรานะครับคำพูดของเราซึ่งตอนนี้มีอยู่ใน Roblox ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่ง เกมต้นฉบับของมันก็คือเกม Steam ที่มีชื่อเดียวกันอย่างเช่น Magic Arena เหมือนกันเลยครับทุกคนแต่ว่าภาพจะออกเป็นแบบ ดินน้ำมันดินน้ำมันอย่างเงี้ย แต่ว่า ด้วยความที่มันมี Roblox ที่บ้านอยู่แล้วอ่ะจะเล่นทำไมทุกคนนะ <laughs> วันนี้ผมเลยจะมาเล่นเกม Mage Arena ใน Roblox นะครับนะซึ่งแบบว่าเป็นเวอร์ชันฟรีที่แบบว่าเกมทำออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่จริงๆนะทุกคนถ้าเกิดจะชอบเล่นแบบเกมแนวปล่อยเวทอะไรเนี้ยก็ไปซื้อเถอะครับเกมแท้เพราะว่าอะไรเกมแท้มันแค่69 บาทเองผมว่าจบคลิปนี้ผมก็จะไปซื้อเหมือนกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวขอทำคลิปนี้เกี่ยวกับเกมนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะไปซื้อเกมแท้แต่ว่ามาครับคลิปหัวข้อนี้คือเกมนี้ครับ Mage Arena ที่บ้านใน Roblox นั่นเองครับทุกคนเรามาดูกันว่าเป็นยังไงแต่เกมนี้บอกไว้ก่อนนะต้องเปิดไมค์เล่นทุกคนนะถ้าเกิดไม่สมัครไมค์มาจะไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าจะไม่สามารถปล่อยเวทได้นั่นเองตอนนี้คือผมเล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะดูตอนนี้ดิแบบผมเอ้ยเดี๋ยว ผมจำได้ว่า โอ้ทุกคน แม่กูแต่ว่า คือยังไงอ่ะผมตอนแรกผมเข้าไปเล่นรอบหนึ่งแล้วแล้วผมแบบเก็บคิวไปได้เป็น100 กว่าคิวอ่ะแล้วแบบว่าผมซื้อหมดทุก skill เลยนะทุกคนเนี่ย โอ้โหแม่ง หายหมดเลยอ่ะโอ้โหกู ผมนึกว่ามันจะเก็บจำนวนการฆ่าไว้ช่างมันเถอะไม่เป็นไรทุกคน ระดับผมมันไม่จำเป็นต้องนี้หรอก เข้ามาอย่างนี้เลยลืม มาเริ่มเลย Fireball Magic Missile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  Fireball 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 Magic Missile Magic Missile Fireball Fireball โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว Fireball Fireball Magic Missile Magic Missile Freeze Freeze Fireball Magic Missile Magic Missile Fireball Fireball Freeze Freeze Fireball ตายซะ Fireball Magic Missile Magic Missile Fireball Fireball Magic Missile โหตรุมตุมบอลมาก Magic Missile Fireball Fireball Magic Missile Fireball เฮ้ยเนี่ย Thunderbolt Thunderbolt โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงทุกคนกลับมาแล้วกลับมาแล้วโหผมตกใจหมดดูว่า ของจะหายนะนี่อยู่ดีก็กลับมาสงสัยจะโหลดไม่เสร็จ โอ้โห3คิวอ่ะโหคุณว่า100คิว Thunderbolt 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 โอ้ยลืมเปิดไมค์ลืมเปิดไมค์ โหผมตกใจผมลืมเติมไมค์ทุกคนว่าอยู่ Thunderbolt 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 โอ้ย ผมกดช่องผิด Thunderbolt Magic Missile Fireball นี่ Thunderbolt Thunderbolt Fireball Magic Missile Magic Missile Fireball โอ้โห อ่านว่าอะไรทุกคนในนี้ เดี๋ยวดูหน่อยนะThunderbolt วันนี้สายสิทธิ์ ไดวิ่งไลท์เหรอ ได วิ่งไลท์ น่าใช่ ไดวิ่งไลท์ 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 Thunderbolt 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 Fireball Magic Missile Magic Missile Fireball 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 Thunderbolt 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 Magic Missile Fireball อุ้ย Holy Light Daring Light Thunderbolt Fireball เว้ย <laughs> อ่ะทุกคนเกมนี้ก็มีวันนี้ไหมเป็นแบบมันไหมทุกคนคือแบบว่ามันจะตลกตรงที่แบบว่าแม่งพูดมันบางทีพูด skill ไม่ออกอะไรแม่งคาถาผิดอ่ะแล้วผมมีเกมหนึ่งมาแนะนำเกมใน Roblox เหมือนกัน ชื่อเกมนี้เลย นี่เกมนี้ทุกคนWizard Arena นะ เกมนี้ก็คล้ายๆกับเกมเมื่อกี้เลย นี่นี่เป็น Magic Arena คือเกมนี้มันชื่อตรงตัวกับต้นฉบับของ Steam นะ แต่เกมนี้มันชื่อว่า Wizard Arena ซึ่งเกมนี้จะมีผู้เล่นเยอะกว่าเกมเมื่อกี้นะ ซึ่งมันผมก็ไม่รู้กันทำไมเกมผู้เล่นมันเยอะกว่า แต่ว่า ผมว่าเกมนี้ยังมันสู้เกมเมื่อกี้ไม่ได้ แต่ลองเล่นดู นี่ เกมนี้มานี้ นี่เข้ามาแล้ว แล้วเหมือน เล่นที่ผมเล่นรอบก่อนเหมือนคนไทยเยอะนะกับเกมเนี้ย นี่สุ่ม skill นะ นี่ skill เนี่ยตอนนี้ผมมี3 skill คือมี Fireball Repair แล้วก็ Magic Missile นะ ซึ่งส่วน skill Freeze กับ skill Shield เนี่ยคือ ไม่รู้ปากผมมันพูดไม่สามารถส่งสำเนียงได้ ก็ไม่ได้เข้าใจกันทำไมไม่สามารถส่งสำเนียงเป็นภาษานี้ได้ โอเค เราเล่นดูกัน มา อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน Fireball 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 Magic Missile Magic Missile Fireball Repair Fireball Fireball Magic Missile โอ้โห Magic Missile Magic Missile Fireball Magic Missile Magic Missile Fireball Magic Missile Fireball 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 โอ้โหมันสแปมแต่ Fireball เลย Fireball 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 Magic Missile Fireball Magic Missile
ไอสัตว์มันไม่ออกให้กูเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน พูดไปตรงแบบ <laughs> ทุกคน Fireball Magic Missile Fireball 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 นี่ไงโดน Fireball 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 โอ้โห ตายเกมนี้ เป็นสุดจริงทุกคนคือแบบว่าส่วนใหญ่ผู้เล่นเป็นคนไทยแล้วที่ผมสังเกตดูเนี่ย คนไทยเยอะนะเกมเนี้ยโอเคทุกคนเกมนี้คลิปนี้ผมมีประมาณนี้แล้วกันผมก็มารีวิว map นะ map เกี่ยวกับแนวไล่เวทมนต์นะส่วนเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็ว่าจะไปซื้อเกมนี้มาเล่นนะทุกคนนะราคา19 บาทเองก็ใครนะครับอยากจะลองเล่นเกมในสไตล์นี้ก็ลองไปซื้อเกมนี้กันได้นะชื่อว่า Mage Arena ใน Steam นะหรือถ้าเกิดใครเนี่ยไม่มีตังค์จริงๆแบบว่า69 บาทไม่มีตังค์ซื้อเนี่ยก็ลองไปเล่นใน map Roblox ทั้ง2 map นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่ามีตังค์ขึ้นมาหน่อยก็อุดหนุนของแท้ครับอุดหนุนของแท้69 บาทเองเดี๋ยวจบคลิปที่ผมไปซื้อละโอเค วันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะวันนี้ก็ขอสวัสดีครับทุกคนเจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับ